สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหานะคะเสื้อสูทสวยๆคุณลูกค้าค่ะวันนี้นุ่มจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยปกตินะคะเฉพาะค่าตัดนะ 1,500 บาทคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะทั้งค่าผ้าทั้งค่าตัดอยู่ที่ 1,990 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะตัวนี้ที่นุ่มใส่อยู่นะคะคุณลูกค้าค่ะจะเป็นเบอร์ 40 จะเป็นเสื้อสูทเบอร์ 40 ค่ะเหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่รอบอก 36 นิ้วนะคะหรือว่านะคะคุณลูกค้าที่รอบอก 38 นิ้วสามารถใส่ได้ค่ะสำหรับเสื้อสูทตัวนี้นะคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นเป็นงานผ้าไทยผ้าทอเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือสวยๆนะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปสวมใส่นะคะไม่ว่าจะเป็นวันที่เราทำงานในวันผ้าไทยนะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าใส่วันไหนคะคุณลูกค้าใส่เบื้องต้นคุณลูกค้าใส่วันไหนก็นะคะก็นำไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะ ที่ต้องแบบว่าไปร่วมอบรมประชุมสัมมนาอะไรเงี้ยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าก็สามารถนะคะสวมใส่เสื้อนะคะเสื้อสูทสวยๆแบบนี้นะคะได้เลยนะหรือว่าเราต้องเดินทางบ่อยๆนะคุณลูกค้าค่ะเราเดินทางเงี้ยค่ะเราก็มีเสื้อสูทนะคะไว้สักหนึ่งตัวเนาะไว้ใส่สวยๆใช่ไหมแต่ถ้าเวลาเรานั่งเราก็นะคะปลดกระดุมตรงนี้ออกโอเคเป็นกระดุม1เม็ดค่ะเนี่ยค่ะถ้าเวลาเรานั่งนะคะถ้าเวลาเรานั่งเราก็ปลดกระดุมตรงนี้ออกนะคะแต่เวลาเรายืนขึ้นนะคะคุณลูกค้าค่ะเวลาเรายืนนะหรือว่านะคะเราขึ้นเวทีอะไรใดๆคุณลูกค้าจ๋าเราก็ติดกระดุมให้เรียบร้อยนะคะโอเคไหมสวยงามนะคะคุณลูกค้าจ๋าสวมใส่นะคะกับเสื้อนะคะหรือว่าเป็นกระโปรงดำแบบนี้หรือว่าคุณลูกค้านะคะด้านในจะใส่เป็นชุดเดรสสั้นนะคะแล้วก็ใส่เสื้อคลุม เสื้อสูทนะคะที่เป็นผ้าไทยแบบนี้คลุมได้เลยคุณพี่จ๋างานผ้าไทยสวยๆไม่ได้มีแค่สีนี้สีเดียวนะเรามีอีกหลากหลายเฉดสีแต่คุณลูกค้าจ๋ามีแค่สีละ1ตัวเท่านั้นรวมไปถึงนะคะตามรายละเอียดไซส์ที่นุ่มแจ้งเบื้องต้นให้ด้วยละกันเนาะคุณลูกค้าคะเริ่มต้นที่รอบอก 36 นิ้วสามารถใส่ได้ทั้งหมดนี้เลยใส่ได้ทุกไซส์เลยคุณลูกค้าคะรอบอกสูงสุดที่ใส่ได้จะมีเบอร์อะไรใช่ไหมรอบอก 44 นิ้วค่ะรอบอก 44 นิ้วเพราะว่าจะมีเสื้อเบอร์ 46 อยู่คุณลูกค้าคะเดี๋ยวไปดูนะว่าจะเป็นสีอะไรให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมเนาะวันนี้ค่ะที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นสีฟ้าขาวนะคะรอบอกที่ใส่ได้เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่รอบอก 36 แล้วก็รอบอก 38 นิ้วสามารถสวมใส่ได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ 1,990 บาทในวันนี้คุณลูกค้าขาจากปกติ 2,590 บาทนะคุณลูกค้าจ๋าค่าผ้าพร้อมค่าตัด 2,590 บาทวันนี้มาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษคุณลูกค้าคะมี 5 ตัวนี้นะคะสวยๆเลยนะคะจะมีม่วงขาวนะคะจะมีสีแดงนะคะจะมีสีแดงครีมด้วยนะคุณลูกค้าขาสวยอะสีแดงครีมใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลขาวค่ะตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลขาวค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นส้มขาวถ้าคุณลูกค้าชอบตัวไหนคุณลูกค้าก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะคุณลูกค้านะ 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านนะคะส่งรูปส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยละกันนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยหรือว่านะคะผ่านทางทุกๆช่องทางนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยค่ะ